เดี๋ยววันนี้พี่จะมาสอนวิธีการหาอาวุธแรงๆ โดยการ ที่นี่ ตัวครับ เป็นตัวนี้ อาวุธนี่ เดี๋ยวเรารับพรีเมียมกัน พอรับพรีเมียมเสร็จแล้ว มันจะซื้อได้ที่เวล 28 นะ อันนี้นะเอาพอร์ต ดูมันจะมีอาวุธขาย ถ้าเป็น PVX รู้สึกจะไม่มีหน้าไม้นะ กดซื้อ ได้มาแล้ว ให้เอาวางลากมาใส่ในตัวเนี่ย อันลากเนี้ยมาใส่ในช่องเนี่ย ได้แล้วก็ไปหาที่วาง เรากดดู ให้สุ่มหา damage ถ้า 80 ในระดับปูตอนนี้คือน้อยมาก เนี่ย น้อยมาก ให้กดปิด เก็บ แล้วก็วางใหม่ หาแบบนี้ไป ระดับนี้ยังถือว่าน้อยนะปูตอน 249 ปูตอนมันต้องได้ 400 นะหน้าไม้ หน้าไม้ต้อง 400 ขึ้น อย่าง 430 เนี่ย ดูที่ damage 430 อันนี้กดซื้อได้เลย กดซื้อได้เลย แล้วก็มาหาที่ขุดกับขวาน นี่ damage น้อยไป damage น่าจะประมาณ 200 ขึ้น หาไปแบบนี้เรื่อยๆ 164 164ยังถือว่าน้อยอะ ต้องประมาณ178ขึ้น หาคือจนกว่าเราจะพอใจในระดับไหนก็ได้นะ นี่คือระดับน้อย ระดับบูตอน มันต้องได้มากกว่านี้อะ น้อยจัด170ขึ้นก็เอาแล้วนะ ดาเมจขวาน รู้สึกน้อย มันจะสุ่มไง มันจะสุ่มเปลี่ยนไปเรื่อยๆไง ทุกครั้งที่เราวางใหม่ แต่มันจะได้ไม่เยอะเท่ากับ ขนาดลงถ้ำนะ ลงถ้ำจะได้เยอะกว่านี้ damage น้อย บางทีก็ damage เยอะ มันจะสุ่มไปเรื่อยๆ 8 6 9 ไม่ได้ ลองขยับที่ไหม 93 น้อยจัด <laughs> เป็น easy 168นี่ก็ถือว่าได้นะ เนี่ยขวาน168เนี่ยถือว่าเยอะแล้วนะ แล้วก็123 เอ้ย132เนี่ยก็ได้แล้ว ถือว่าเยอะแล้ว เพราะได้อยากได้เยอะกว่านี้คือไปลงถ้ำอ่ะ จะเยอะกว่านี้ แล้วก็จะบอกอีกวิธีนึง ถ้าติ๊กถูกเนี่ย ถ้าเราติ๊กถูก มันจะเป็นให้คนในเผ่ากดใช้ร่วมด้วย แล้วก็ปิด แต่ถ้าเราจะไม่ให้คนในเผ่าใช้แล้วก็ติ๊กออก แล้วก็กดปิด แล้วก็กดเก็บ แค่นี้นะ เดี๋ยวคลิปต่อไปพี่จะสอนวิธีการดึงโทเค็น จะได้อัมเบอร์ฟรีจากไอ้นี่ เนี่ย ได้จาก VIP คลิปหน้าจะสอนนะ